สวัสดีครับมาพบกับฟาร์มในไร่ FTJ Family นะครับผมวันนี้นะครับผม เคยสังเกตกันไหมครับว่าทำไมเวลาไก่เราเนี่ยอ้วนสมบูรณ์นะครับกินดีอยู่ดีจังเลย แต่ทำไม ไม่ยอมไข่นะครับผมเราทั้งที่เราก็ดูแลอย่างดีนะครับ อยู่ดีมีสุข นะครับผมอยู่ในที่ที่แห้งสบายนะครับกินอาหาร นะครับสมบูรณ์เต็มที่นะครับผมไม่โดนยุงกัดเลยนะครับ ทุกอย่างเราดูแลดีหมดทุกอย่างเลยนะครับแต่ทำไมไก่เรายังไม่ยอมไข่นะทั้งที่ขนก็มันเงางามนะครับผมใต้ท้องก็ย้อยเชียนะครับอ้วนกลมเชียกระปุกลุกเลยวิ่งเนี่ยโหคอหดคอสั้นเลยนะครับผม นะครับขนนี่มันเงาเลยแต่ทำไมยังไม่ยอมไข่สักทีหนึ่งนะครับ มีข้อสังเกตนะครับผมที่จะให้ลองสังเกตดูประมาณนี้เราขังเขาไว้นานเกินไปหรือเปล่านะครับผมสังเกตนะครับข้อแรกเลยคือเราขังเขานานเกินไปหรือเปล่านะครับเขา โดนขังไว้ นะครับ จน ลืมไปแล้วว่า ธรรมชาติข้างนอกเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับผมไม่เคยได้เล่นดินไม่เคยได้คุ้ยเขี่ยไม่เคยได้วิ่งเล่นข้างนอกสู่โลกภายนอกไม่เคยได้เจอธรรมชาติที่แท้จริงเลยนะครับอยู่แต่ในกรงขัง นะครับแบบนี้ ก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ไก่ไม่ยอมไข่นะครับไปนะครับผมเราอัดอาหารนะครับผมให้กินหัวอาหารให้กินอาหารเยอะเกินไปไหมนะครับจนทำให้ไก่เนี่ยอ้วนนะครับจน
ข้อต่อไป
เขาเรียกว่ายังไงไขมันนะครับผมไปพอกไปอุดตันแถวรังไข่นะครับผมแถวท่อนำน้ำเชื้อท่อนำไข่นะครับทำให้ไก่ตัวนั้นเนี่ยไม่ยอมไข่นะครับหรือว่าผสมพันธุ์แล้วก็ไม่ยอมติดนะครับทำให้ไก่เขาอ้วนเกินไปนะครับ ก็เลยไม่ยอมไข่นี่ก็เป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งข้อนะครับผม ต่อมาคือหนึ่งไก่นะครับผมอยู่สุขสบายเกินไปนะครับผมอยู่สุขสบายเกินไปจนไม่มีภาวะเครียดไม่มีสภาวะ ตื่นเต้นไม่มีสภาวะมีความสุขคือ อยู่จนชินชาอยู่จนแบบ เดี๋ยวก็ได้กินข้าวแล้ว เดี๋ยวก็ได้นอนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือไม่มีเรื่องตื่นเต้นเข้ามาในร่างเข้ามาในตัวเขาเลยนะครับผมก็ทำให้เขาแบบว่า ชิลเกินไปนะครับทำให้เขาไม่รู้จัก จากจะไข่นะครับไม่รู้จักอยากจะร้องก๊อกให้ตัวผู้ทับอย่างเงี้ย นะครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะฮะ แต่หลักๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยจะเกิดจากการอ้วนนะครับผมไก่ตัวนั้นๆอ้วนมากเกินไปนะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะปรับนะครับให้เขากลับมาไข่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ง่ายๆนะครับผมคือหนึ่งนะครับเราจับเขามานะครับผมขังซุมนะครับแล้วก็ดูแลเรื่องอาหารการกินให้น้อยลงนะครับให้กินน้ำในปริมาณที่เท่าเดิมหรือให้มากกว่าเดิมใส่น้ำให้กินนะครับบวกกับวิตามินเกลือแร่และธาตุต่างๆเนี่ยใส่ไว้ให้เขากินตลอดทั้งวันนะครับผมส่วนอาหารจำกัดให้กินเช้ากับเย็นในปริมาณที่ น้อยลงมานะครับผมน้อยลงมาคือไม่ใช่ว่าน้อยลงมาเท่ากับไก่ปกติที่กินไม่ใช่ครับให้น้อยลงมากว่าไก่ปกติที่กินอีกนะครับผมให้กินแค่ประทังชีวิตไม่ให้เขาตายแค่นั้นเองนะครับกินให้เขาลดน้ำหนักลงมาให้ผอมลงมาเลยครับ ผอมขนาดไหนผอมลงมาให้จับแล้วเจอกระดูกหน้าอกเจอกระดูกสันหลังบ้างนะครับผมแต่อย่าให้เขาผอมโทรมเกินไปนะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ปล่อยให้เขาออกไปหากินเองตามธรรมชาตินะครับผม สักประมาณ 2-3 อาทิตย์เนี่ยเขาก็จะเริ่ม กลับมา สมบูรณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ร้องก๊อกจากตะไคร่นะครับคราวนี้เราให้ ตัวผู้เนี่ยทับข้างนอกหรือไม่เราก็จับไปให้ตัวผู้เขาทับแล้วก็เอาเขาออกมาปล่อยอยู่ข้างนอกเหมือนเดิมนะครับให้เขาวิ่งไล่วิ่งคุยเขี่ยวิ่งกินตะกะตงตะกะแตอะไรของเขาตามปกติไป นะครับผม แล้วก็จับเขาทับทุกวันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยให้เขาหารังไข่เองข้างนอกนะครับเดี๋ยวเขาก็จะไข่นี่คือวิธีการ จัดการให้เขากลับมาไข่เหมือนเดิมเนาะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้พี่เอฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไปละบ๊ายบาย